ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่กับบรรยากาศแปลง ปลูกของชาปัญญาฟาร์มนะครับแปลงปลูกของเฮากับเป็นหญ้าแพงโกลานะครับพี่น้องครับชาปัญญาฟาร์มเราก็ตั้งอยู่ที่บ้าน วังขอนพาดหมู่ที่สองตำบลโจดหนองแกอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับวิถีและวิธีการเลี้ยงงัวของเฮาเฮาก็เลี้ยงแบบอ่าง่ายๆนี่แหละครับพี่น้องครับยามมื้อเว้นเฮาก็ปล่อยงัวแทะเล็มในแปลงปล่อยทั้งวันนะครับในไร่ในสวนเฮานะครับยามมื้อแลงเฮาก็มาตัดหญ้าปลูกของเฮาให้งัวกินนะครับซึ่งเฮาใส่หญ้าปลูกเป็นหญ้าแพงโกล่าเนาะครับเพราะว่าพื้นที่ของเฮานะครับมันอ่าบ่มีน้ำบริหารจัดการนะครับรวมถึงพื้นที่เดิมเป็นนานะครับแต่มันเป็นหน้าขันบันไดนะครับฝนตกแล้วเก็บน้ำบ่ค่อยอยู่นะครับน้ำไหลลวดลงไปจนหาให้หน้าติดห่วยพุ่นนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นหน้าทั้งเทิงมันก็เลยบ่ค่อยที่สิได้ผลผลิตดีนะครับเฮาก็เลยมาปรับเปลี่ยนโดยวิธีการปลูกหญ้าไว้เพื่อเลี้ยงวัวนะครับพี่น้องครับมันได้เขาบ่ดีกับปลูกหญ้าเลี้ยงวัวซะเลยนะครับพี่น้องครับก็ถือว่า ณปัจจุบันนะครับหญ้าแพงโกลาของชาวปัญญาฟาร์มก็มีอยู่กลมๆเกือบสิบไร่ละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ต้องขอบอกว่าตัดบ่ทันนะครับพี่น้องครับตัดบ่ทันเลยนะครับเพราะว่าเฮาก็ทั้งปรับจำนวนวัวลดลงด้วยนะครับแต่หญ้าเฮาพื้นที่ปลูกหญ้ามันหลายขึ้นนะครับ เทิงฝนก็ดีน้ำแน่นะครับพี่น้องพี่น้องครับเอาว่าแต่ปีนี้เนี่ยเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยพิเศษเพิ่มให้แปลงหญ้าเฮาเลยนะครับเฮาก็ใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวห้องพื้นแค่รอบเดียวนะครับในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็ค่อยๆเอามาทยอยใส่ทีละแปลงทีละแปลงนะครับเอามาทีละห้าสอบแน่สิบสอบแน่ยี่สิบสอบแน่นะครับก็พ่อ หญ้าสิได้ฝุ่นจักน้อยจักนิดอยู่นะครับพี่น้องครับ แต่แห่งมันก็สิได้ ยูเรียจากน้ำฝนพาลงมาจาก ฟ้านั่นแหละครับพี่น้องเฮ็ดให้ หญ้าในแปลง ปลูกของเฮาปีนี้ก็ เหลือหลายนะครับพี่น้องตัดบ่ทันเฮาก็มีความคาดหวังว่าเฮาสิ ได้ใช้ หญ้าแพงโกลาของเฮา สามารถเลี้ยงงัวไปได้จนม่มแล้งนะครับก็มีความคาดหวังว่าจังซั่นนะครับเพราะว่าณปัจจุบันหญ้าเฮาที่เหลืออยู่ที่เฮายังบ่ทันได้ตัดนี่ครับพี่น้อง ก็เหลียวเบิ่งแล้วนะครับก็น่าสิใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆต้องมีสามเดือนนะครับพี่น้องจังค่อยสิไล่ตัดเบิดนะครับแล้วพอหมู่ที่ตัดไปก่อนแล้วมันก็น่าสิค่อยๆพอสิได้ทยอยปลงได้นำแน่นะครับเพราะว่าอ่ามันมีความชุ่มชื้นชุ่มชื้นในดินสูงนะครับฝนตกให้ดีนะครับคันว่าแม่นสามเดือนก็สิประมาณมื้อนี้เก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็สิไป อ่าเก้าพฤศจิกาเก้าธันวาเก้ามกราโอ้พี่น้องคันปีนี้แม่นสีหนาวสีแล้งจังไดก็แล้วแต่นะครับหญ้าที่เฮาเหลืออยู่ณตอนนี้เนี่ยสามเดือนมันก็สิลากฮอดเดือนเอ่อฮอด มกราหมู่อันมาล้อมมาแล้มที่ ตัดไปแล้วมันเข้าฤดูหนาวแต่แห่งมันมีความชุ่มชื้นในดินสูงย้อนฝนตกดีนะครับมันก็สิยั่งยาวให้เฮาได้ตัดต่อจากเก้ามกราไปได้อีกมันก็สิลากไปได้อ่าอย่างน้อยๆต้อง สิ้นเดือนกลางเดือนอ่ามีนาได้นะครับมันก็ใกล้มอมอสิ อ่าเข้าหาเมษาเมษาฝนก็เริ่มตกหลังจากสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ฝนก็สิเริ่มตกกะน่าสิเพียงพอใส่หญ้าแพงโกล่าเลี้ยงวัวที่นี่ตั้งแต่ เมษาจนไหลไปหาเมษาหนาได้นะครับก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับถ้าคำนวณแบบหยาบๆก็น่าสิถึงนะครับพี่น้องครับแต่แห่งบ่รู้ว่าขันมันหนาวว่าคักๆมันแล้งว่าคักๆหญ้ามันแห้งมันเหี่ยวแล้วเฮาต้องได้ตัดหลายกว่าเก่ามันสิเพียงพอหรือบ่นะครับมื้อนี้เฮาก็ จะมาพูดถึง วิถีและวิธีการเลี้ยงวัวนะครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันในวิถีและวิธีการเลี้ยงนะครับย้อน บริบทของแต่ละคนบ่คือกันนะครับย้อนทุนบ่ซ้ำกันย้อนเวลา บ่ซ้ำกันย้อนแฮงบ่ซ้ำกันนะครับพี่น้อง ในวิธีการเลี้ยงก็สิมีแตกต่างกันแน่นะครับทั้งจากจำนวนวัวนะครับคนมีงัวน้อยนะครับก็สิได้ใช้เวลาเลี้ยงบ่หลายได้ใช้แฮงในการเลี้ยงงัวบ่หลายนะครับคนมีงัวหลายๆก็สิมาใส่แฮงในการเลี้ยงงัวถึงเบิดมันก็บ่ไหวนะครับสิมาใส่แฮงไปหาตัดหญ้าให้งัวหรือสิรวมถึงอาหารที่สิให้งัวเนี่ย มันสิเอาว่าเป็นหญ้านี่คันมีงัวอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวหญ้าต่อมื้อมันสิเท่าใดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิถีและวิธีการเลี้ยงอาจจะแตกต่างกันนะครับคนที่มีวัวน้อยนะครับอาจจะต้องใช้แรงเป็นหลักในการเลี้ยงวัวนะครับ แต่คนที่มีงัวหลายนะครับเพิ่นก็อาจสิได้ต้องใช้เงินทุนในการเลี้ยงงัวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพี่น้องครับ ชาปัญญาฟาร์มเฮากับบ่อยากสิให้เห็นนะครับบ่อยากสิให้เห็นบ่อยากสิให้เกิดขึ้นครับคนเลี้ยงงัวนำกันอย่างเฮานะครับบ่อยากให้เห็นสิไปหาขิงกันนะครับผู้มีงัวน้อยนะครับก็อย่าสิไปหาขิงอย่าสิไปหาบรับอย่าสิไปหาอ่าว่าคนที่เพิ่นมีงัวหลายที่เพิ่นต้องใช้เงินทุนในการเลี้ยงนะครับก็สิไปว่าเพิ่นโอ้ยซื้อให้กิน คักๆโลดเจ้างัวราคาตกต่ำเจ้าสิเอาหยังมาเหลือกำไรนะครับผู้ที่มีงัวหลายก็อย่าสิไปหาขิงอย่าสิไปหาว่าผู้มีงัวน้อยๆว่าโอ้ตัดหญ้าให้งัวกินคักๆโลดเจ้านะเอาเวลาย่างนำก้นงัวเบิดมือไปหาตัดหญ้าให้งัวงัวอ้วนเอาอ้วนเอาคนตัดหญ้าให้กินจ้อยจนสิตายเพราะแห้งแล้วก็อย่าสิไปหาอ่าเปรียบเทียบอย่าจะไปหาบรับกันอย่าจะไปหาขิงใส่กันนะครับพี่น้องครับ ชาปัญญาฟาร์มก็บ่อยากสิให้ มีแบบนั้นนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเฮาเลี้ยงงัวนำกันนะครับเป้าหมายของเฮาหลักๆเลยเฮาก็คือเฮาก็เลี้ยงงัวให้ได้ซึ่งกำไรนะครับแม้แต่ว่าวิธีการและวิธีการเลี้ยงมันอาจจะแตกต่างกันนะครับคนที่มีวัวน้อยนะครับอาจสิจำเป็นต้องใส่แห้งเจ้าของหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นแห้งทั้งหาหญ้าให้งัวนะครับหาฟางให้งัวแบกหญ้าเองแบกฟางเองนะครับดูแลทุกขั้นตอนด้วยเจ้าของเองนะครับแต่คนที่กลุ่มที่มีงัวน้อยๆเนี่ยครับก็สามารถที่สิเฮ็ดแห้งได้เออเฮ็ดลงแรงได้ย้อนว่างัวบ่หลายนะครับสิไปหาหญ้ามันก็บ่ยากแล้วคนที่มีงัวน้อยๆเนี่ยเพิ่นก็สิรู้ว่า งัวเออแรงที่เพิ่นลงแรงไปกับวัวนี่ครับมันก็สิเป็นดอกเป็นผลเป็นกำไรในอนาคตนะครับที่สิตอบแทนเพิ่นกลับขึ้นมานะครับกับเป็น วิธีการเลี้ยงตามบริบทของเพิ่นนะครับเพิ่นมีงัวน้อยเพิ่นก็สามารถเลี้ยงได้แบบนั้นนะครับส่วน กลุ่มคนที่เพิ่นเลี้ยงงัวหลายๆนะครับสิให้มาเลี้ยงคือคน มีงัวน้อยๆไปหาตัดหญ้าไม่ให้งัวเนี่ยมันบ่ไหวหรอกครับพี่น้องครับงัวหกสิบเจ็ดสิบโตนะครับ ต้องมีพื้นที่หลายปานใดล่ะครับห้าสิบหกสิบไร่ปลูกหญ้าให้กินต้องใส่รถช็อปหญ้าให้กินมื้อละเท่าใดครับพี่น้องมันจะค่อยสิพอนะครับหรือว่าอ่าเสียคัน เลี้ยงด้วยหญ้ามันก็สิปงท่านบ่ล่ะครับหญ้ามันบ่ได้ปงบ่ได้งามทุกฤดูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลุ่มคนที่เพิ่นเลี้ยงงัวหลายๆจำนวนหลายเนี่ยเพิ่นก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทุนแทนแรงในการเลี้ยงนะครับพี่น้องเพิ่นอาจสิต้องใส่เป็นค่าอาหารใส่เป็นค่าจ้างใส่เป็นค่าแรงนะครับรวมถึงค่าอื่นๆนะครับที่ต้องบริหารจัดการนะครับแต่อาจจะมองว่าเพิ่นต้องใส่ทุนในการเลี้ยงหลายนะครับพี่น้องครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคนกลุ่มนี้นะครับเพิ่นมีงัวหลายๆเพิ่นมีทุนเพียงพอเพิ่นสามารถที่สิบริหารจัดการ ต้นทุนให้มันได้ต่ำกว่าราคา วัวที่จะขายแท้แน่นอนนะครับเพิ่นก็ยังสิมีกำไรของเพิ่นนะครับคันเว้าถึงนะครับมันอาจสิเลี้ยงแตกต่างกันนะครับทั้งคนที่มีวัวจำนวนน้อยนะครับใส่แห้งแต่ของเป็นหลักในการเลี้ยงดูเกียงัวนี่ครับและก็คนที่มีงัวจำนวนหลายๆอาจสิต้องใส่เงินทุนหลายในการที่สิ เลี้ยงงัวนะครับแต่ ทั้งสองกลุ่มก็มีเป้าหมายเดียวกันนะครับพี่น้องครับคือก็อยากให้งัวอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงโตไวและก็ขายได้ราคานะครับเป้าประสงค์ของเขาก็คือกำไรนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าสไปว่าซึ่งกันและกันซะเนาะครับ เฮาควรที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ไปนำกันดีกว่านะครับคนมีงัวน้อยๆนะครับแมนอยู่ครับณปัจจุบันเฮามีงัวน้อยนะครับเฮายังสามารถที่สิใส่แห้งของเฮาไปหาตัดหญ้าให้งัวได้กินได้นะครับแต่ มื้อหนึ่งเฮาเลี้ยงงัวไปนะครับงัวจากห้าโตเป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นสิบเป็นยี่สิบเป็นสามสิบนะครับฮอดมื้อนั้นเฮาก็จำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนการเลี้ยงวัวของเรานะครับฮอดมื้อนั้นเฮาก็สิเริ่มมีทุนร่อนขึ้นมานะครับเฮาสิใส่แห้งเลี้ยงงัวโดยการตัดหญ้าเนี่ยมันอาจสิบ่ไหวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเฮาอาจสิต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงโดยใช้ทุนมา ร่วม ช่วย ทดแทนแรงในการเลี้ยงวัวของเรานะครับเพราะฉะนั้นเฮาก็ควรที่สิศึกษานะครับเรียนรู้กับคนที่เพิ่นมี งัวหลายๆนะครับว่าเพิ่นเลี้ยงจั่งใดเพิ่นให้อาหารแบบใดเพิ่นบริหารจัดการแบบใดเพิ่นจั่งค่อยอยู่รอดได้นะครับส่วนคนที่มีงัวหลายๆนะครับก็ต้อง มองและศึกษานะครับผู้กลุ่มคนที่เพิ่นสามารถเลี้ยงวัว แบบลดต้นทุนด้วยหญ้าได้นะครับก็ต้องมาเหลียวเบิ่งนำนะครับว่าคันสิเอาหญ้ามาเสริมให้แน่ต้องปลูกหญ้าแบบใดพื้นที่แบบใดก็ต้องเรียนรู้กันไปนำนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ เฮามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันซะเนาะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าเลี้ยงงัวนะครับแม้นว่าเราจะ มีมุมมองที่แตกต่างกันมีวิถีและวิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกันนะครับแต่เป้าประสงค์ของเฮาก็คือ กำไรที่ได้จากการเลี้ยงวัวนะครับการปรับตัวให้อยู่รอดในการ เลี้ยงวัวในยุคปัจจุบันแห่งเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะครับแต่คนเลี้ยงงัวที่อยู่รอดได้ก็ต้องรู้จักปรับเปลี่ยนวิธีคิดนะครับวางแผนวิธีการเลี้ยงนะครับและบริหารจัดการต้นทุนให้ได้ต่ำมากที่สุดนะครับ เฮาจังค่อยสิอยู่รอดได้ในยุคที่ราคาวัวผันผวนแบบโคตรจะผันผวนเลยนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ว่าราคางัวขึ้นนะครับอ่างัวขึ้นอยู่ สองสาม มื้องัวลงเป็นสัปดาห์เดี๋ยวงัวก็ขึ้นเดี๋ยวงัวก็ลงนะครับเอาว่าราคามันโคตรจะผันผวนเลยนะครับแต่สิ่งที่เรากำหนดกับตัวเราเองได้กำหนดทิศทางการเลี้ยงวัวของเราได้นั่นก็คือต้นทุนในการเลี้ยงวัวของเรานะครับวิธีการบริหารจัดการวิธีการวางแผนวิธีการคิดล่วงหน้าของเฮานะครับที่เฮาสิควบคุมต้นทุนให้ได้ต่ำที่สุดนะครับพี่น้องครับพี่น้องกะ มีความคิดเห็นอย่างไรกะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันซะเนาะครับ อ่ากะอย่าสไปขิงกันอย่าสไปว่ากันนะครับผู้มีงัวน้อยกะอย่าสไปว่าผู้มีงัวหลาย ซื้อให้กินโลดเจ้านะครับอ่างัวราคาต่ำๆงัวราคาตกต่ำเจ้าสิอยู่รอดได้แบบใดข่อยสิเบิ่งเจ้าเจ้าสิซื้อให้งัวกินได้จักมื้อนะครับผู้มีงัวหลายๆก็อย่าสไปหาว่าโอ้ซุ่มเจ้ามาดักดานหาตัดหญ้าให้แต่งัวนะครับเจ้าของอ่าจอยเอาจอยเอางัวอ้วนเอาอ้วนเอานะครับก็อย่าสไปว่ากันแบบนั้นนะครับเพราะว่าวิถีและวิธีการเลี้ยงของแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่กับทั้ง บริบทนะครับทั้ง เงินทุนนะครับทั้งเวลาทั้งแรงกายนะครับรวมถึง ความ มีใจรักที่มีต่อวัวนะครับ มันก็สิซอยส่งเสริมวิถีและวิธีการเลี้ยงของคนเลี้ยงงัวอย่างเฮาให้อยู่รอดและ ไปต่อได้ในยุคที่ราคาวัวมันผันผวนแบบนี้แหละครับพี่น้องครับคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำคัญเลยคือกดกระดิ่งให้ชาปัญญาฟาร์มนำในเด้อครับพี่น้องครับเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับชาปัญญาฟาร์มขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างจังใดก็ฝากกดติดตามให้ชาปัญญาฟาร์มนำเด้อครับลาไปก่อนครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม